พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่ 14 ตอน กราบทูลวันปีใหม่ เพลง กระบอกพู่กันเนื้อเคลือบลายดอกไม้เขียว ใบหนึ่งถูกขว้างจนแตกแหลกละเอียดสร้างความตระหนกแก่จัวตันจนถอยกายไปสามก้าว กระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกโดยแรง เสี่ยสินน้อยครั้งจะบันดาลโทสะ พอบันดาลโทสะขึ้นมา ก็สร้างความคลั่นคล้ามแก่ผู้คน จัวตันถูกย้ายมารับใช้มันทีหลัง นับแต่พบปะกับเสี่ยสิน เห็นว่าเสี่ยสินมีนิสัยอ่อนโยนเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีจวบกระทั่งยามนี้เสี่ยสินค่อยแผ่รังสีการฆ่าฟันออกมาค่อยได้คิดว่าผู้นำสายสืบมังกรซ่อน ของตนเองนั้นของตนเองท่านนี้ ยามเดือดดาลจะฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา ตอนแรกที่สายสืบมังกรซ่อนเข้ากบดานอยู่ในเมืองจินหลิง มีผู้คนจำนวนหนึ่งหลงไหลต่อแสงสีเมืองจินหลิง เริ่มขัดคำสั่งละเมิดกฎเกณฑ์เท่าแก่เซี่ยก็ไม่มืออ่อนสั่งกำจัดพวกเดียวกันไปไม่น้อย หลังจากนั้นเซี่ยสินไม่แสดงความเกลี้ยกล่อมออกมาจนผู้คนส่วนใหญ่ลืมเลือนว่ามันกุมอำนาจการฆ่าฟันไว้ในมือ อำเภอเซี่ยงซานถูกโจรวอโคล้างเมืองในอำเภอเซี่ยนเซิง กับเซี่ยนเว่ยล้วนเสียชีวิตในการต่อสู้ ชาวเมืองหลงเหลือเพียง1 ถึง 2 ส่วน หากไม่ใช่เติงโจไหลโจมณฑลชานตุงยังมีฟุโจเสียเหมินมณฑลฮกเกี้ยน ก็ถูกล้างเมือง คิดปกปิดก็ปกปิดไม่สำเร็จเรื่องนี้ คงถูกพวกมันปิดบังเอาไว้ เสี่ยสินกล่าวด้วยความโกรธแค้นว่า เมื่อทำศึกสงครามสู้แพ้ไม่น่าละอาย แต่หลังจากสู้แพ้เพียงเพราะเหตุผลส่วนตัวไม่กล้ายอมรับความพ่ายแพ้ หากพยายามปกปิดไว้จึงน่าละอาย เนื่องจากพวกมันปิดข่าวไว้เป็นเหตุให้ผู้บาดเจ็บพิการ ยังมีกำพร้าไร้ที่พึ่งของอำเภอเซี่ยงซาน กับหมู่บ้านชายฝั่งทะเลต่างๆไม่ได้รับการดูแลรักษาและช่วยสงเคราะห์ เป็นเหตุให้เสียชีวิต ชาวบ้านเหล่านี้ไม่ได้ตายใต้เงื้อมมือโจรวอโค กลับเหน็บหนาวหิวโหยจนตายเพราะพวกมันดังนั้นสมควรฆ่า เสี่ยสินช้อนตาขึ้น วางคิ้วแผ่พุ่งรังสีการฆ่าฟันออกมา สั่งการไปว่าบอกให้ฉีเจียงตงฟางเหลียง เยี่ยจุ้นสง ไต้ลี่วางมือจากการงานทั้งหมด เร่งสืบสาวเรื่องนี้ให้กับเรา ต้องสืบสาวให้กระจ่างชัด จัวตันรับคำว่าผู้น้อยรับคำสั่ง เสี่ยสินโบกมือวูบจัวตันก็ล่าถอยออกไปพอออกจากประตูห้องพบว่าเหงื่อเย็นเยียบชุ่มไปทั้งแผ่นหลัง เสี่ยสินเดินไปมาภายในห้อง ขบคิดชั่วขณะจึงร้องเรียกว่า พวกเรา บ่าวไพร่ที่อยู่เบื้องนอกเข้ามาตามเสียงเรียกหาเสี่ยสินออกคำสั่งว่าไปหาหวงเจินหวงอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่หวงเชิญมันมาสักครา ทราบแล้วเหล่าแย่นายผู้เฒ่า บ่าวไพร่นั้นไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใด เพียงทราบว่าเหล่าแย่ตนเอง โกรธกลิ้วเป็นการใหญ่ พอออกจากห้องหนังสือก็วิ่งปราดไป วันที่สองเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ของปีที่หนึ่งในรัชกาลหยงเล่อ เมืองจินหลิงจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองหยงเล่อฮ่องเต้จัดเลี้ยงอ๋องกินเมืองต่างๆที่เดินทางมาเข้าเฝ้าตลอดจนเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ที่ตำหนักหัวก่าย หลังจากนั้นเสด็จไปเซ่นสรวงฟ้าดินที่ชานเมืองทิศใต้ เมื่อกลับมาก็ร่วมฉลองปีใหม่กับขุนนางทั้งบุญและบู วันนี้เป็นกิจกรรมเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ จะอย่างไรแผนปราบโจรวอโคชายฝั่งทะเลที่ยิ่งปราบยิ่งยุ่งเหยิง ชาวบ้านที่รับเคราะห์ต่างประสบชะตากรรมแล้ว ถึงแม้เสี่ยสินร้อนรุ่มใจ ได้แต่สะกดกลั้นไว้เพียงเข้าร่วมพิธีกับฮ่องเต้เจ้าชีวิตแล้วเดินทางกลับตัวตึก วันที่สองหยงเล่อฮ่องเต้ซึ่งทรงงานไม่ยิ่งหย่อนกว่าหงอู่ฮ่องเต้เรียกประชุมขุนนางชั้นที่5ขึ้นไปเพื่อประกาศปรับเปลี่ยนตัวบุคคลเมืองเป่ยผิงเปลี่ยนชื่อเป็นเป่ยจิงหรือปักกิ่ง ต้องมีที่ทำการกับเจ้าหน้าที่ประจำการ ดังนั้นจัดตั้งสำนักโฮ่จุนตูตูฟูประจำเมืองเป่ยจิงกรมสิงปู้เมืองเป่ยจิง สำนักกัวจือเจี้ยนเมืองเป่ยจิง เปลี่ยนชื่อเป่ยผิงฟูเป็นซุ่นเทียนฟู หยงเล่อฮ่องเต้ทรงย้ายสมุหกรมทะเบียนราชกัวจือ กับสมุหกรมราชทัณฑ์ ลั่วเจี้ยน ไปเป็นสมุหกรมสิงปู้เมืองเป่ยจิง ส่วนที่เมืองจินหลิง ทรงตั้งชื่อเซียนอี้เป็นสมุหกรมพลเรือน ให้เจ้าจื้อกังเป็นสมุหกรมพิธีการ เสี่ยหยวนจีเป็นสมุหกรมทะเบียนราษฎร์ เจียงซื่อเป็นสมุหกรมราชทัณฑ์ หวังฟุเป็นสมุหกรมช่างแรงงาน เฉินอิงเป็นขุนนางตู้วี่ซื่อซ้ายสำนักตูฉาเอี้ยนทำการปรับย้าย6กรม8ขุนนางครั้งใหญ่ มีแต่กรมกลาโหมที่เว้นว่างไว้ สมุหกรมกลาโหมความจริงเป็นหยูฉัง หลังจากที่หยงเล่อฮ่องเต้ทรงขึ้นครองราชย์ ก็ทรงพระกรุณาต่อมันเป็นพิเศษอวยยศบุตรชายมันนามหยูเจี้ยน เป็นเฟิ่งต้าฟู ทั้งพระราชทานฉางอันจวินจู ซึ่งเป็นธิดาของฉินอ๋องให้เป็นภรรยาของหยูเจี้ยน ตำแหน่งสมุหกลาโหมของหยูฉังความจริงมั่นคงยิ่ง แต่ก่อนที่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตจะปรับย้ายขุนนางหยูฉังชิงกราบทูลว่าตนเองมีศักดิ์เป็นพระจงเฉิง มีบรรดาศักดิ์ติดตัว จึงขอลาออกจากตำแหน่งสมุหกลาโหมยงเล่อฮ่องเต้ทรงดำริว่าหยูฉังไม่ละโมบสร้างความปลื้มพระทัยยิ่ง จึงอนุมัติให้หยูฉังออกจากตำแหน่งสมุหกรมกลาโหม ให้เลขาซ้ายขวาดูแลกิจการในกรมกลาโหม หากมีเรื่องสำคัญ ให้ขอคำแนะนำจากหยูฉัง เท่ากับว่าหยูฉังยังกุมอำนาจทางทหารไว้ เสี่ยสินพอทราบข่าวนี้ นึกเคลือบแคลงสงสัยว่าเฒ่าเจ้าเล่ห์เช่นหยูฉัง ทราบระแคะระคายอันใด จึงแซงคุณธรรมอันสูงส่ง ลาออกจาก สมุหกรมกลาโหม หลังจากประกาศแต่งตั้งตำแหน่งใหม่หยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งให้มู่เอินอ่านประกาศขึ้นปีใหม่ราชโองการฉบับนี้ย่อมผ่านการขัดเกลาจากเจียจิ้นมารอบหนึ่ง มู่เอินส่งเสียงกังวานว่า ได้รับพระเมตตาจากฟ้า ยึดถือเจ้าชีวิตเป็นสำคัญ เจ้าชีวิตปฏิบัติแทนฟ้า รักประชาเป็นพื้นฐานสี่ทะเลกว้างไพศาล สุดที่คนเดียวจะปกครองได้ จำต้องแต่งตั้งผู้มีความรู้ความสามารถ ร่วมกันปกครองดูแล นับตั้งแต่กษัตริย์เหยา ซุ่น อุ้ย ถัง เหวิน ตี้กับอูตี้เป็นต้นมา ต่างปกครองด้วยคุณธรรม ไทจู่ฮ่องเต้เราได้รับบัญชาสวรรค์ ปกครองแผ่นดิน30 กว่าปี ทุกที่ทางสงบเรียบร้อยปราศจากความวุ่นวาย ข้าสืบทอดตำแหน่ง ปฏิบัติตามคำสอนของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับ ขอให้ขุนนางทั้งบุญและบู ทำงานอย่างเต็มความสามารถ ไม่เพิกเฉยไม่ละเลยไม่กดขี่ไม่ละโมบ ช่วยกันรักษาความเที่ยงธรรม ทั้งรักษาตัวบทกฎหมายไว้ เพียงแต่ราษฎรจ่ายภาษีเลี้ยงดูกองทัพ กองทัพมีหน้าที่ปกปักราษฎร กองทัพขาดราษฎรต้องอดอยาก ราษฎรขาดกองทัพขาดความสงบ หวังให้ขุนนางทั้งบุญบูให้ความรักใคร่ อย่าได้คุกคามทำร้าย ทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง หลังจากอ่านราชโองการจบ หยงเล่อฮ่องเต้ก็ตรัสยิ้มแย้มไปว่า เอาเถอะ ช่วงปีใหม่ทั้งหมดต้องไปมาหาสู่เลี้ยงดูวุ่นวาย วันนี้เป็นการประชุมใหญ่ หลังจากบอกกล่าวเรื่องเหล่านี้ ทั้งหมดสามารถกลับไปฉลองปีใหม่ แน่นอนหากมีเรื่องสำคัญใด ยังกราบทูลได้เหล่าขุนนางทั้งบุญและบูยิ้มออกมาพากันกล่าวขึ้นว่า วันนี้เฉินทั้งหลายไม่มีเรื่องกราบทูลฝ่าบาทดูแลแผ่นดินอย่างยากเย็นสมควรพักผ่อนสัก2 วันแล้ว หากเป็นยามปกติขุนนางไม่อาจกล่าวกับฮ่องเต้เช่นนี้ แต่ตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่สามารถกล่าวอย่างสนิทสนม หย่งเล่อฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาตรัสขึ้นว่า อย่างนั้นท่านทั้งหลาย เสี่ยสินมีศักดิ์เป็นกัวกงยืนอยู่แถวหน้าของผู้มีบรรดาศักดิ์พลันเหลียวมองหวงเจินแวบหนึ่ง หวงเจินยืนอยู่ในกลุ่มขุนนางบุญ จิตใจเกิดความคิดขัดแย้ง คนของสำนักตูฉาเอี้ยนหากคิดโดดเด่น ทางออกเพียงหนึ่งเดียวคือฟ้องร้องผู้คน ขุนนางตูอุ้ยซื่อซ้ายเฉินอิงก็อาศัยการฟ้องร้องจนเหล่าขุนนางล้วนครั่นคลาม แต่คิดฟ้องร้องผู้คนต้องมีบารมีหวงเจินถูกแช่แข็งมาชั่วชีวิต คิดโดดเด่นเหนือใครแต่วันนี้เป็นวันพิเศษ สมควรฟ้องร้องหรือ มันเชื่อว่าข่าวสารที่ได้รับจากฝูกัวกงเป็นความจริงด้วยศักดิ์ฐานะของฝูกัวกงต้องไม่กล่าววาจาโคมลอย อีกประการหวงเจินเป็นขุนนางวี่ซื่อมีสิทธิ์ในการกราบทูลเรื่องราวต่างๆ ต่อให้มันฟ้องร้องผิดก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ปัญหาอยู่ที่มันคิดฟ้องร้องกรมกลาโหมกับสำนักอู่จวินตูตูฟูต้องมีกำลังขวัญเพียงพอ ดังนั้น มันยืนอยู่ในกลุ่มขุนนางบุญกำหนังสือกราบทูลในแขนเสื้อ จนหยาดเหงื่อไหลซึม สุดท้ายไม่อาจปลุกปลอบกำลังขวัญเดินออกไป เสี่ยสินพลันเหลียวหน้ามา กวาดมองมันอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง การมองครั้งนี้มองดูจนหวงเจินสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บ ลาภยศสรรเสริญได้จากการทดสอบเสี่ยง เราเหล่าหวงคนแซ่หวง อุดอู้มาชั่วชีวิตวันนี้ขอเสี่ยงดูแล้ว หวงเจินรู้สึกมีเลือดลมพุ่งขึ้นถึงสมองกัดฟันร้องบอกไปว่า ฉันมีเรื่องกราบทูลกล่าวพลางโถมออกไป ยามพลุ่งพล่านใจซุ้มเสียงมันแปลเปลี่ยนกลับกลายเปลี่ยนเป็นโหยหวนระคายหูมันโถมออกไปสองก้าวก็เข่าอ่อนระทวยต้องคุกเข่าโคลมลงล้วงหนังสือกราบทูลจากในแขนเสื้อสองมือยกชูขึ้นเหนือศีรษะกล่าวโดยไม่เงยหน้าขึ้นว่า ฉันมีเรื่องกราบทูลกล่าวจบน้ำตาแทบไหลหลั่งออกมา มันรับราชการอยู่ในนครหลวงนานปีนี่เป็นครั้งแรกที่มันกล่าววาจาในท้องพระโรง เสี่ยสินลอบระบายลมจากปาก หากวันนี้หวงเจินไม่กล้าเดินออกมา มันก็จะละทิ้งสวะรายนี้ไป ยังดีที่มันแสดงตนออกมาบางครั้งความกล้าของผู้คนต้องได้รับการกระตุ้นจากภายนอก หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ หวงอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่หวงที่ขลาดเขลาสมควรมีพลังอำนาจกว่าเดิม เหล่าขุนนางทั้งบุญและบูพากันหันควับไปยังหวงเจิน มองดูชนชั้นต่ำต้อยที่เปรียบเสมือนเครื่องประดับในท้องพระโรงผู้นี้คิดอ่านในใจเจ้าผู้นี้รับประทานยาผิดหรือยงเล่อฮ่องเต้ขมวดพระขนง ขุนนางผู้นี้วิ่งออกมาจากท้ายแถวของขุนนางบุญอยู่ห่างจากราชบัลลังก์ช่วงใหญ่ มันเมื่อไม่ได้บอกว่าคิดกราบทูลอันใดสมควรเป็นหนังสือลับ แต่เมื่อเป็นหนังสือลับสมควรส่งมาถึงหน้าพระพักตร์จึงถูกต้องยงเล่อฮ่องเต้ ทอดพระเนตรโดยละเอียด ทรงทราบว่าขุนนางผู้นี้ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น สองมือยกชูขึ้นสูง ร่างสั่นระริกไม่หยุดยั้ง ค่อยเข้าพระทัยอยู่บ้าง ทรงรู้สึกขบขันปลายพระเนตรไปยังมู่เอิน มู่เอินค่อยลงบันไดมารับหนังสือกราบทูลไป หวงเจินไม่ได้บอกว่ากราบทูลเรื่องใด คิดฟ้องร้องผู้ใด เนื่องเพราะตื่นเต้นเกินไป เกิดความแตกตื่นลนลาน แต่เมื่อเป็นเช่นนี้กลับสเปะสปะถูกเป้าหมาย หากในช่วงเวลาขึ้นปีใหม่ที่น่ายินดีเช่นนี้โดยเฉพาะฮ่องเต้จากที่ยงเล่อฮ่องเต้เพิ่งปิดทองใส่พระพักตร์ของพระองค์ มันกลับวิ่งออกมา ตบพระพักตร์ฮ่องเต้ฉาดหนึ่ง ไม่ว่าที่กระทำเป็นเรื่องอันใดฮ่องเต้ก็ต้องกลิ้วมู่เอินรับหนังสือกราบทูลแล้วถวายขึ้นไป ยงเล่อฮ่องเต้ทรงรับมาเปิดออก พอทอดพระเนตรเที่ยวหนึ่งพระพักตร์พลันแปลเปลี่ยนไป พระสุรเสียงยงเล่อฮ่องเต้กลับกลายเป็นเยือกเย็นตรัสถามว่า เจ้าเป็นใครมีตำแหน่งอันใดหรือ หวงเจินกราบทูลไปว่าเฉินเป็นขุนนางอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอี้ยนหวงเจิน ยงเล่อฮ่องเต้ประทับยืนขึ้นช้าๆซุกหนังสือกราบทูลไว้ในแขนพระภูษา ตรัสเสียงเย็นชาว่า อุ้ยซื่อหวงเจิน กับเจ้าหน้าที่กรมกลาโหม และสำนักอูจวินตูตูฟู ไปรอที่ตำหนักจินเซิน เลิกประชุม